ชมสะเก็ดข่าวพบกับคุณพิษณุค่ะ
เฮ้ย นี่ ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะ ทำให้มันดีๆ หน่อยสิ ว้าย แล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาแล้วไง ทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ
ก็ฝุ่นบ้านเธอไง เอ๊ะ
คุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานไง คนใช้คนก่อนๆ ไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆ เนี่ย มันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิ เร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ
ซองกะปิกะปอย กะสะกะว่า ทำไม ซอกับปีเสียไรย้อน
ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ค่ะ
Make a word to match the picture. O.
ลี่
E.
คน
O. Heel. Deer. D. R. D. E. R. Deer. Peel. P O. P. E. O. Peel. Seed. S. E. D. Seed. Good job. You know deer, heel, peel, seed.
มาตรฐานนะ
ตระ ตระ
มาตระ
มาตรฐาน อะไรนะ มันดื้อมันรั้น จะเอา จะเอา จะเอา
จะเอา จะเอา จะเอา
จะเอา จะเอา
ใจดันทุรัง มันดื้อมันรั้น จะเอา
จะเอา จะเอา
จะเอา
จะ ดาราดาราดารา
จะเอา จะเอา
จะเอา จะเอา วาดวาดคำ
จะเอา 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 จะเอา
ก่อนจบข่าววันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดนะคะว่าสุราเหมือนยาพิษทำให้ชีวิตสั้นลงค่ะ
และปิดท้ายด้วยพุทธศาสนสุภาษิตค่ะ สภาวะสทิสัง วากายัง ปันทิโต บัณฑิตย่อมรู้จักกล่าวให้เหมาะแก่ภาวะ
กตาจารย์นมัสโยมาทางวันนี้ย่อมดีกว่านะครับ เย้สวัสดีครับ
ธรรมชาติแวดล้อมของเราไม่ว่าจะเป็นแผ่นดิน ป่าไม้ แม่น้ำ ทะเล และอากาศ มิได้เป็นเพียงสิ่งสวยๆ งามๆ เท่านั้น หากแต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของเรา และการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของเราไว้ให้ดีนี้ ก็เท่ากับเป็นการปกปักรักษาอนาคตไว้ให้ลูกหลานของเราด้วย พระราชดำรัส
ดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว